สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับป๊ะกี้ Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊ะกี้จะมาแนะนำนะคะ แล้วก็รีวิวนะคะครีเอเตอร์คนโปรดของป๊ะกี้เองนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะผ่านหูผ่านตากันมาอยู่บ้างนะคะสำหรับครีเอเตอร์ท่านนี้เลยค่ะ คุณ icemunmun คุณ icemunmun นะคะ เป็นครีเอเตอร์จากประเทศอินเดียค่ะ เธอเป็นชาวบังคลาเทศ แล้วก็มีอาชีพเป็นคุณหมอ เธอเริ่มเล่นเกม The Sims ตั้งแต่ปี 2005 แล้วก็เริ่มมาสร้าง mod แล้วก็ CC ต่างๆนะคะ ตั้งแต่ปี 2011 แล้วก็เริ่มแชร์โพสต์ แชร์ mod ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับ CC ต่างๆ ที่เธอทำขึ้นเนี่ย ประมาณปลายปี 2013 ค่ะ ผลงานที่โดดเด่นของเธอก็คงหนีไม่พ้น mod อาหารนั่นเองค่ะ mod อาหารที่เธอทำขึ้นเนี่ยซิมของเราสามารถรับประทานได้ในเกมนะคะ และอาหารแต่ละจานที่เธอทำขึ้นมาเนี่ยก็สวยงามแล้วก็น่ากินมากๆเลย ถ้าใครยังจำกันได้นะคะ เมื่อช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยทางเกม The Sims 4 มีการอัปเดตเนื้อหาฉลองครบรอบ 21 ปีเกม The Sims นะคะ และคุณ icemunmun เนี่ยก็คือหนึ่งในครีเอเตอร์นะคะที่ถูกรับเชิญให้สร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะลงเนื้อหาในครั้งนี้ด้วยนะคะ และก็แน่นอนว่าผลงานที่คุณ icemunmun นำเสนอเนี่ยนั่นก็คืออาหารนั่นเองเนาะคอนเทนต์ของเธอเนี่ยก็คือมีอาหาร 3 เมนูนะคะ จานแรกก็คือ butter chicken จานที่ 2 คือช็อกโกแลตมูสและจานที่ 3 คือ palak paneer ค่ะ ช่องทางนะคะในการติดตามผลงานของคุณ icemunmun นะคะ เธอมีหลากหลายช่องทางมากๆเลย แล้วก็ทุกช่องทางเนี่ยก็อัปเดตอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Blogspot Patreon Twitter Tumblr modthesim.info และ Instagram ค่ะ แต่ว่าหน้า Blogspot นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ คุณ icemunmun เนี่ยค่อนข้างจะอัปเดต แล้วก็ทำให้ทุกคนกดลิงก์นะคะ ไปสู่หน้า Patreon และโหลดกันง่ายๆนะคะ วันนี้ป๊ะกี้จะมารีวิวนะคะ แล้วก็นำพา ไปท่องเที่ยวนะคะ ใน Blogspot ของคุณ icemunmun นะคะ ว่ามีผลงานอะไรบ้างแล้วก็โหลดอย่างไรนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือหน้าจอหลักในส่วนของ Blogspot ของคุณ icemunmun นะคะ หน้านี้นะคะเป็นหน้า home ค่ะ เธอก็จะนะคะโพสต์เกี่ยวกับผลงานที่เธออัปเดตไว้นะคะ ในเดือนนั้นๆนะคะ ก็จะไล่ลงไปสามารถแบบดูย้อนหลังได้ที่ more post ตรงนี้ได้เลยนะคะ เรามาดูตรงแถบสีชมพูกันค่ะ แถบสีชมพูตรงนี้นะคะ คุณ icemunmun ได้จัด category นะคะ ผลงานของเธอเอาไว้ให้เราโหลดแบบสะดวกสบายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หัวข้อตรงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ Harvestable นอกจาก mod ที่โดดเด่นของคุณ icemunmun ที่เกี่ยวกับอาหารแล้วนะคะ สิ่งที่เธอทำคู่กันมาเลยนะคะ ก็คือ mod ที่เกี่ยวกับพืชผักต่างๆ ซึ่งพืชผักเหล่านี้นะคะ จะเป็นพืชผักที่ไม่มีในเกม The Sims 4 นะคะ แล้วก็ผลผลิตที่ได้จากพืชผักเหล่านี้ก็สามารถทำให้เป็นส่วนประกอบนะคะ ของอาหารใน mod ของคุณ icemunmun ด้วยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ หน้ามันก็จะนำเราไปสู่ที่หน้า Harvestable นะคะ คุณ Icemunmun ได้รวบรวมนะคะ ตั้งแต่ต้นไม้ต้นแรกของเธอที่เธอสร้างนะคะ ไปจนถึงต้นไม้นะคะ ต้นล่าสุดของเรานะคะ ก็คือของเดือนที่แล้วค่ะ จะเป็นแอปเปิลเขียวนะคะ มี 58 รายการแล้วนะคะ ซึ่งลักษณะการโหลดนะคะ ก็สามารถจิ้มเข้าไปโหลดได้เลย แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนที่คุณ Icemunmun จะมาเปิด Patreon เนี่ย เธอได้แชร์ผลงานโพสต์ต่างๆ การโหลดดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ในหน้า Mod The Sim Info นะคะ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างวิธีการโหลดกัน เดี๋ยวป๊ะกี้จะยกตัวอย่างตัวหัวไชเท้าตัวนี้นะคะ รายการที่ 12 คือ Radish นะคะ กดเข้าไปปุ๊บน่ะ หน้าก็จะพาเรานะคะ ไปสู่หน้าของ Mod The Sim นะคะInfo อย่างนี้นะคะ แล้วก็หน้าแรกตรงนี้นะคะ มันจะเป็น description อธิบายนะคะ ว่าตัวอัปเดตล่าสุดคืออะไร แล้วก็ วิธีการใช้งานของมัน buff ที่ได้อะไรเงี้ยค่อนข้างละเอียดมากๆนะคะ คุณ Icemunmun ได้ทำ mod เนี่ยอย่างแบบเนี้ยบมากๆเลยนะคะ วิธีการดาวน์โหลดค่ะ ตรงด้านข้างของ description ตรงนี้นะคะ จะมีไฟล์นะคะ กดตรงที่ไฟล์ได้เลยค่ะ แล้วก็กดจิ้มโหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ก็มันก็จะโหลดอย่างอัตโนมัติเข้าไปเลยแบบนี้ค่ะ ส่วนผลงานในส่วนหลังๆมานะคะ ที่เปิด Patreon แล้วนะคะ ก็ จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรายกตัวอย่าง Nutmeg ก็ได้นะคะ ก็กดเข้ามานะคะ ลิงก์ก็จะไปที่หน้าในส่วนของ Blogspot เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีรูปนะคะ แล้วก็detail ต่างๆ ที่จะบอกว่าผลไม้ตัวนี้สามารถใช้ได้กับอะไรบ้าง แล้วก็จะให้ buff อะไรบ้างแบบนี้นะคะโหลดเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ก็จะเจอปุ่มดาวน์โหลดแบบนี้กดไปเลยค่ะ หน้าก็จะนำพาไปเราไปสู่ที่ Patreon นะคะ ตัวนี้ก็จะรายละเอียดก็จะเหมือนกันเลยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็กดโหลดตรงบริเวณนี้ได้เลยค่ะ มาถึงโหมดนี้นะคะ Custom Food นะคะ mod อาหารของคุณ Icemunmun นะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็คุณ Icemunmun นะคะ ก็จะบอกพวกรายละเอียดนะคะ ต่างๆ เกี่ยวกับอาหารรวบรวมอาหารทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่อาหารจานแรกของเธอนะคะ ก็คือแอปเปิลสลัดนะคะ ไปจนถึงอาหารของเดือนที่แล้วนะคะ คือ jollof rice นะคะ 129 เมนูโหเยอะมากๆเลยนะคะ แต่สิ่งสำคัญนะคะที่จะทำให้เราเล่น mod อาหารต่างๆของคุณ Icemunmun ได้นะคะ คุณ Icemunmun นะคะ นี่ด้านบนสุดอันนี้นะคะ ได้ลงรายละเอียดไว้แล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะแทรกลิงก์ของ mod ตัวนี้เอาไว้ทุกๆอาหารนะคะ ทุกๆหน้าอาหารที่เธอแชร์เลยนะคะ ก็คือ Custom Food Interaction on นะคะ Mod the Sim นะคะInfo นะคะ คือเราต้องกดตัวนี้นะคะ พอปุ๊บกดเข้าไปนะคะ ก็จะลิงก์ไปที่ระบบปฏิบัติการนะคะ พูดอย่างนั้นเถอะนะคะ มันจะทำให้เราสามารถนะคะ กด พวกเตา พวกตู้เย็นนะคะ ต่างๆเนี่ย แล้วกดขึ้นมาเป็น Custom Food นะคะ ของคุณ Icemunmun ได้นะคะ มันจำเป็นต้องมีนะคะตัวนี้นะคะ ฉะนั้นป๊ะกี้แนะนำนะคะ ให้ทุกคนโหลดตัวนี้นะคะ แล้วก็โหลดเข้ามาตัวนี้นะคะ แนะนำให้เป็นตัวที่อัปเดตล่าสุดนะคะ สังเกตดูปีนะคะ เดือนและปีนะคะ ตัวล่าสุดตัวนี้ที่ป๊ะกี้ได้รีวิวนะคะ ก็คือวันที่ 10 เมษายน 2021 นะคะ ก็โหลดตัวนี้เข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างนะคะ โหลดสักหนึ่งเมนูกันดีกว่า เป็นเมนูช่วงหลังๆที่อยู่ในหน้า Patreon กันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเลือกเป็นอะไรดี อันนี้นะคะดีกว่า เป็น eggplant parmesan นะคะ เมนูที่ 119 ของเธอ กดเข้าไปไปที่ Blogspot ก่อนค่ะ ก็จะพบกับรูปร่างหน้าตาของอาหารนะคะ ที่น่ารับประทานอีกแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ โปรแกรมที่ต้องการนะคะก็คือ Custom Food Interaction ค่ะ ก็คุณ icemunmun จะแทรกลิงก์อันนี้นะคะ ไปที่ทุกๆหน้าเลยนะคะ เพื่อเน้นนะคะว่าต้องโหลด โปรแกรมตัวนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาหารก็จะไม่ขึ้นในเกมนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างเป็น detail ต่างๆ ค่ะ ก็จะบอกความต้องการนะคะ อย่างเช่นเราต้องมี cooking skill ก่อนนะคะเลเวล6ก่อนถึงจะทำอาหารนี้ได้ คือบางคนถามป๊ะกี้มาเหมือนกันว่า เอ้ยทำไมพอลงอาหารของคุณ icemunmun แล้วยังไม่ขึ้น ต้องเช็คที่ตัวซิมของที่เราเล่นด้วยนะคะว่าเลเวลถึงหรือยังนะคะ เพราะว่าอย่างอาหารอันนี้นะคะ ก็ต้องใช้เลเวล6นะคะ อาหารมันก็ถึงจะทำให้ซิมทำได้เนาะนะคะ เมนูก็จะไปปรากฏอยู่ที่ตู้เย็นเตาต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถขายได้ด้วยนะคะในร้านอาหารทั่วไป แล้วก็ vegetarian safe นะคะ หมายถึงว่าซิมที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์นะก็สามารถทานได้ นะคะ ก็จะเข้าได้กับภาคนู้นภาคนี้นะคะ ก็จะบอกรายละเอียดไป แล้วก็มีรูปประกอบนะคะว่าวิธีการทำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างก็นี่คุณ icemunmun ก็ยังเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่อง custom food interaction นะคะว่าต้องโหลดเนาะ ตัวนี้ค่ะเป็น optional file require นะคะ ก็คือต้องการชีสกับมะเขือม่วง ในกรณีนี้นะคะ อาหารของคุณ icemunmun เนี่ย เป็นแค่ทางเลือกนะคะ เกี่ยวกับพืชผักต่างๆ หรือ ingredient ต่างๆ เนี่ย ถ้าใครที่ไม่อยากเล่น mod พืชผักอาหารของคุณ icemunmun หรือว่าไม่ได้ลงในส่วนของแบบชีสหรือว่าเครื่องแปรรูปต่างๆ เนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ อยากลงแค่ mod อาหารอย่างเดียวก็ได้นะคะ เพราะมันเป็น optional อาหารจะยังสามารถทำแล้วก็รับประทานได้เหมือนเดิมนะคะ ก็กดมาที่ตัวดาวน์โหลดตัวนี้ได้เลยนะคะ Patreon ไปที่หน้า Patreon กันค่ะนะคะ รายละเอียดก็จะเหมือนเดิมนะคะ นี่ไล่ลงมานะคะ ตัวโหลดนะคะอยู่ด้านล่างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็กดโหลดกันได้เลย มาถึงที่หัวข้อต่อมานะคะ Custom Drink นั่นเองนะคะ ก็คือจำพวก mod ประเภทเครื่องดื่มนะคะ นอกจากจะมี mod อาหารที่มากมายแล้ว คุณ icemunmun ก็ทำเครื่องดื่มเช่นกันค่ะ กดเข้ามาเลยนะคะ หัวข้อแรกที่เราเห็นเลยตั้งแต่ที่เรากดเข้ามานะคะ แน่นอนค่ะ ในตัว interaction นะคะ ตัวที่ทำให้มันแบบใช้งานได้ในเกมนะคะ อาหารก็มีแล้ว เครื่องดื่มก็มีเหมือนกันนะคะ อย่าลืมกดเข้าไปโหลดค่ะ นี่สำหรับ Custom Drink Interaction นะคะ ตัวอัปเดตเนี่ยก็จะตีคู่กันมาเลยนะคะ กับอาหาร วิธีโหลดก็เหมือนเดิมค่ะ เลื่อนลงมากดที่ไฟล์แล้วก็โหลดได้เลยนะคะ เรามายกตัวอย่างการดาวน์โหลดเมนูนะคะ เครื่องดื่มสักหนึ่งเมนูกันเลยดีกว่านะคะอาปากี้ขอเลือกเป็น Green Mint Shake นะคะ ตัวนี้กดเข้าไปเลยนะคะ นี่มีรูปนะคะ สวยงามนะคะ เป็นรูป เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ detail ต่างๆ ตรงนี้นะคะเขาก็จะบอกว่าเมนูตัวนี้นะคะ มันก็จะปรากฏอยู่ใน Make Custom Mocktail นะคะ อยู่ที่บาร์ค่ะคำสั่งจะอยู่ที่บาร์นะคะ หรืออยู่ในเครื่องดื่มที่ซิมสามารถนะคะ เปิดตู้เย็นแล้วก็กินได้เลยนะคะ Optional Requirement ค่ะ ต้องการเมล็ดวานิลา แล้วก็ Peppermint นะคะ skill ที่ต้องการคือ Mixology นะคะ skill 6 ก็คือ skill ชงน้ำนั่นเองนะคะ ชงเครื่องดื่มนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าคุณไม่มี skill ถึง Mixology นะคะ ถึง 6 ก็ไม่ขึ้นนะ มันก็จะไม่ขึ้นมานะคะ เมนูนี้สามารถนะคะลงเป็นเมนูใน ร้านอาหารได้นะคะ สามารถดื่มได้ที่ร้านอาหารได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นรูป detail ต่างๆนะคะ แบบนี้นะคะ มีหลาย ๆ mod ของคุณ icemunmun เหมือนกันนะคะ ที่จะมี2 choice ทางเลือกแบบนี้นะคะอ่ะกดเข้าไปนะคะ choice แรกนะคะ มันก็จะเป็น mod ที่ต้องการนะคะ พวก harvestable หรือว่าพืชผักนะคะ อย่างเช่นวานิลากับเปปเปอร์มินต์นะคะ ถ้าคุณแบบเล่น mod ผักผลไม้ของคุณ icemunmun ได้เนี่ยด้วยเนี่ยนะคะ ก็ต้องโหลดตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าแบบเอ้ยไม่ได้เล่นนะคะ ไม่ได้แบบปลูกผักอะไร ก็อยากดื่มเครื่องดื่มเฉยๆ ก็โหลดตัว no custom ตัวนี้ไปเลยนะคะ ก็จะแยกแบบชัดเจนแบบนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นอกจากนะคะในส่วนของ mod อาหาร mod เครื่องดื่ม แล้วก็ mod พืชผักต่างๆ แล้วเนี่ย คุณ icemunmun นะคะ ก็ยังจะทำ mod ตัวนี้ด้วยค่ะ เป็น functional object นะคะ หรือข้าวของต่างๆนะคะ ที่ใช้เล่นในเกมในส่วนของ gameplay ต่างๆนะคะ มีหลายชิ้นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวป๊ะกี้จะยกตัวอย่างสัก 2-3 ชิ้นก็แล้วกันที่ป๊ะกี้ใช้เองด้วยนะคะอ่ะโอเค อันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ Canning Station กันก่อนนะคะ ก็คือระบบนะคะที่เราจะสามารถทำแยมได้ค่ะทุกคน อันนี้คือป๊ะกี้ชอบมากเลยนะคะ แยมตัวนี้นะคะก็ เราสามารถทำได้ที่เตาได้เลยค่ะ เมื่อลง mod ตัวนี้ลงไปแล้วนะคะ นี่เราก็จะทำได้นะคะ ในส่วนของพืชผักที่เป็นของ mod ของคุณ icemunmun เอง หรือจะเป็นพืชผักที่มีอยู่ในเกม The Sims 4 อยู่แล้วด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่แยมนะคะ จะมีส่วนของผักดองนะคะ พวก pickle ต่างๆ หรือ spread ต่างๆด้วย นะคะ แบบนี้นะคะสามารถโหลดไปลองเล่นกันได้เลยนะคะ เพราะอยากทำแยมแล้วแยมตัวนี้สามารถกินกับขนมปังได้ด้วยนะคะทุกคน และอันนี้นะคะ Functional Cookie Jar ค่ะ ทุกคนค่ะก็คือโหลคุกกี้นั่นเองนะคะ ก็มีคุกกี้น่ารับประทานหลายอย่างเลย ซึ่งคุกกี้เหล่านี้นะคะ มันก็อยู่ในเกม The Sims 4 อยู่แล้วนะคะ คุณ icemunmun ก็ทำระบบขึ้นมาเป็นโหลคุกกี้นะคะ แล้วก็ใส่คุกกี้เหล่านี้ลงไป เราสามารถที่จะหยิบคุกกี้เหล่านี้ขึ้นมากินก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะมีตัวแยกออกไปค่ะว่าจะเป็นคุกกี้ที่เป็นคุกกี้ของ base game นะคะ หรือว่าจะเป็นคุกกี้ของที่มีภาคเสริมต่างๆ สามารถเลือกโหลดได้ ตามอัธยาศัยของทุกคนเลยค่ะ Mod ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับ mod จากคุณ Icemunmun นะคะ ก็คือเป็น Banana Leaf Crafting ค่ะ ก็คืองานฝีมือต่างๆ ที่ทำมาจากใบกล้วยนั่นเองนะคะ ก็จะมีในส่วนของอันนี้นะคะจะเป็นกระทงต่างๆนะคะ เป็นตะกร้านะคะ แล้วก็จะเป็นที่ใส่ดอกไม้แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ mod ตัวนี้นะคะจำเป็นจะต้องใช้นะคะ mod banana นะคะ หรือต้นกล้วยของคุณ Icemunmun ด้วย เพื่อจะเอาส่วนประกอบต่างๆนะคะ ที่เราได้มาจากการเก็บกล้วยเนี่ยนะคะ ทั้งหัวปลีใบกล้วยหรือผลกล้วยนะคะ เอามาทำเป็นงาน craft ต่างๆนะคะ เพื่อจะผลิตเป็นตะกร้าที่เราเห็นนั่นเอง และที่สำคัญนะคะสามารถเอาของที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยไปขายใน List on Popsy ได้ไปขายใน Popsy นะคะสำหรับใครที่มีภาคเสริม Niffy Knitting ด้วยนะคะ ก็ เพิ่มความสนุกนะคะในส่วนของงาน craft อื่นๆได้ด้วยนะ สำหรับ mod ตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่นะคะชื่นชอบการเล่นซิมให้เป็นชาวสวนชาวไร่นะคะ และอยากเพิ่มความสมจริงหรือความสนุกเข้าไปนะคะ แนะนำ Functional Mill เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Functional Mill ก็คือเครื่องแปรรูปนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ก็คือเป็นเครื่องที่เราเนี่ยจะเอาผลผลิตของเราที่เราเก็บเกี่ยวได้มาเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ผลิตแปรรูปนะคะ เป็นอื่นๆออกมานะคะ นี่ก็เป็นรูปแบบของเครื่องนะคะ มีลักษณะเป็น industrial นะคะ แล้วก็พลาสติกนะคะ แล้วก็มันจะแปรรูปนะคะ เป็นข้าว เป็นน้ำตาล เป็นแป้ง หรือว่าจะเป็นเนย หรือว่าเราสามารถสร้างนะคะ เป็นลังผลไม้หรือผักได้ นะคะ เพื่อจะเอาไปเวลาขายเนี่ยจะไปเพิ่มมูลค่ามากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ รายละเอียดก็มีประมาณนี้ ส่วนมันจะมี skill ติดมาด้วยนะคะสำหรับ skill การแปรรูปนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราจะใช้เครื่องเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เครื่องได้แบบว่า เก่งขึ้นแล้วก็สามารถแปรรูปเป็นสิ่งอื่นได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาในรูปแบบของ skill ด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่า Functional Mill ตัวนี้นะคะ เครื่องแปรรูปเนี่ยในอนาคตคุณ Icemunmun นะคะ ก็จะมีการอัปเดตเข้าไปว่าเราจะแปรรูปผลผลิตของเราได้อะไรได้มากขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ เพราะล่าสุดในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็คือเดือนนี้เนาะนะคะที่ป๊ะกี้ได้ลงคลิปเนี่ยนะคะ ในตัว Patreon เนี่ยก็จะเราจะสามารถแปลงผลผลิตของเรานะคะ กลายเป็นผงชาได้แล้วที่โดยที่เราเอาจากต้นชาเขียวใช่ไหมมาทำเป็นผงชาได้แล้วนะคะ ก็คิดดูสิแบบว่าเครื่องผลผลิตนะคะ แปรรูปผลผลิตต่างๆ มันจะทำให้เราแบบเล่นแบบได้ลึกขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นกับ gameplay เลยนะคะ ถ้าใครอยากลองก็สามารถมาตำได้เลยนะ ที่หน้า Patreon ของคุณ Icemunmun ค่ะแน่นอนว่าโหลดฟรีค่ะ ใครที่ชมมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่า mod ต่างๆ ของคุณ Icemunmun มีเยอะมากจริงๆนะคะ อาหารนี่เป็นร้อยๆเมนูเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึง Functional Object ต่างๆนะคะ ที่ มีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยเป็นตัวเสริมนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้สนุกมากขึ้นนะคะ ก็คุณ Icemunmun ก็เป็น ครีเอเตอร์ท่านหนึ่งที่มีความโดดเด่นจริงๆนะคะ แล้วก็การปล่อยนะคะ ในส่วนของเนื้อหาต่างๆเนี่ยก็ฟรีด้วยนะคะ เพียงแค่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยเธอมี Patreon นะคะ เป็นการสนับสนุนเธอนะคะสำหรับในการทำผลงานต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เนื้อหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกปลดล็อกนะคะ ตามเวลาที่ไม่ผิดกฎนะคะต่อ EA นะคะ ต้องแจ้งไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าครีเอเตอร์ต่างๆเนี่ยสามารถหารายได้ได้ส่วนหนึ่งนะคะ จากการเปิด Patreon แบบนี้นะคะ ก็คือเป็น Early Access นะคะ จะไม่ล็อกเนื้อหาโดยเกิน 2-3 อาทิตย์นะคะ ซึ่งคุณ Icemunmun ก็ปฏิบัติตามกฎนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า mod ต่างๆที่ป๊ะกี้เนี่ยชอบของคุณ Icemunmun แล้วก็มันจะเล่นยังไงอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่กันในเกมกันแล้วนะคะ อยู่กับบ้านสวนยามาดะนะคะ วันนี้นะคะผู้ที่จะรับหน้าที่ในการ รีวิว mod ของคุณ Icemunmun ก็คือน้องไอนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ mod อาหารกันเลยค่ะ mod อาหารนะคะก็ คำสั่งเนี่ยจะแสดงผลนะคะอยู่ที่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ในส่วนของเตาทำอาหารนะคะเดี๋ยวเราไปดูตรงตู้เย็นกันดีกว่านะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ คำสั่งในการทำอาหารนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ โฟกัสกันที่ Custom Food กับ Custom Drink ตรงนี้นะคะ ถ้าลง Drink Interaction มามันก็จะขึ้นแบบ ในตู้เย็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อาหารก็เหมือนกันนะคะสำหรับ Food Interaction นะคะพอกดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีคำสั่งมากมายเลยนะคะ ก็จะแยกตามประเภทอาหารที่ทุกคนโหลดมาค่ะ ถ้าเป็น Bake Custom Food เนี่ยก็จะเป็นขนมนะคะ พวกขนมอบหรือว่าเค้กต่างๆค่ะ ส่วน Cook Custom Meal ก็จะเป็นอาหารคาวนะคะ อาหารต่างๆที่เป็นจานที่สามารถทำได้เนาะ จานใหญ่ๆก็มีนะคะ พวก grand meal เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาหารสำหรับเด็กวัยคลานก็มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Cook Custom Meal ค่ะ เมนูคำสั่งอาหารนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ตามที่ทุกคนโหลดกันมาเลยนะคะเมื่อกี้โหลดเยอะมากเลยนะคะ <laughs> มันก็จะมีเยอะขนาดนี้เลยนะคะ เพราะอาหารน่ากินมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มทำอาหารสักจานหนึ่งดีกว่านะคะอ่ะไหนๆก็ไหนๆเอาอันนี้เลยนะคะ เสิร์ฟ banana pancake ค่ะ ก็จะเป็นแพนเค้ก banana กล้วยใช่ไหมคะแพนเค้กกล้วยนะคะ สังเกตดูนะคะที่ skill นะคะ skill เนี่ยจะใช้ skill นะคะ cooking นะคะเลเวล3ถ้าซิมของคุณเนี่ยไม่มี skill ถึง 3 เนี่ยอาหารชนิดนี้ก็จะไม่แบบแสดงผลขึ้นมานะคะ ดูกันในส่วนของ ingredient ค่ะ เครื่องปรุงหรือว่าผลผลิตที่เราใช้นะคะ ก็จะมีไข่ มีกล้วยนะคะ มีโกโก้นะคะ วานิลา แล้วก็ cinnamon สังเกตไหมคะว่าป๊ะกี้ไม่มีทั้งหมดนะคะ การที่ไม่มีนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ปลูกผักอย่างที่บอกไปหลาย ๆ ครั้งแล้วเนาะนะคะ แต่ราคาค่ะทุกคนถ้าคุณไม่มี ingredient เหล่านี้นะคะ คุณจะต้องทำอาหารนะคะ ในราคา 10 simoleon แต่ป๊ะกี้ทำแค่ 4 simoleon เองนะคะ เพราะป๊ะกี้มีกล้วยนะ แล้วก็วานิลาแล้วก็ cinnamon ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองทำอันนี้กันเลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับแพนเค้กกล้วยของเรานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเสิร์ฟใหญ่เลย 8 เสิร์ฟนะคะ แล้วก็แยกย่อยเป็นจานเล็กๆแบบนี้มาน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่น้องไอกินเร็วมากนะคะ หมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันที่เมนูเครื่องดื่มกันนะคะ เมนูเครื่องดื่มเนี่ยก็จะอยู่ทั้งในส่วนของบาร์นะคะ บาร์ชงน้ำนะคะ แล้วก็ตู้เย็นเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงบาร์ชงน้ำกันก่อนเลยนะคะกดเข้าไปนะคะ Custom Drink เลยค่ะ ก็จะมีคำสั่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Buy Custom Drink นะคะ น่าจะใช้เป็นในส่วนของเวลาที่เราไปบาร์นะคะ หรือว่าไปไนท์คลับนะคะ ข้างนอกบ้านนะคะ ก็จะสามารถซื้อน้ำที่เป็นแบบที่เราโหลดมาได้เนาะ ตัวนี้ค่ะเป็น Make Custom Cocktail นะคะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เป็นค็อกเทล อันนี้เป็น Custom Drink นะคะ เครื่องดื่มต่างๆ แล้วก็ม็อกเทลค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวเราเลือก Custom Drink นะคะ เมนูก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งเมนูนะคะ ในส่วนของ punch ที่เราโหลดมานะคะ แต่ปักกี้เนี่ย ที่มีไวน์อย่างเงี้ยนะคะ เป็น nectar เยอะขนาดนี้เพราะปักกี้โหลดเป็น mod ทำไวน์นะคะ มาด้วยมันก็เลยจะขึ้นในบาร์แบบนี้นะคะ นี่มีทางวิสกี้นะคะ มีมาร์ตินี่ด้วยนะคะ เป็นเมนูใหม่ที่ออกเพิ่งออกประมาณเดือน 2 เดือนที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชงน้ำกันดีกว่าเป็นน้ำแบบ punch ไหมอันแรกดีกว่านะคะ เป็น cranberry orange punch นะคะนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องไอจะทำยังไงนะคะ
Luray.
เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำนะคะ เดี๋ยวให้น้องไอกินเลยนี่นะคะ น่ารักมากๆนะคะสำหรับพันช์นะคะ เดี๋ยวให้น้องไอดื่มดูสักพักนะคะ ทีเดียวหมดเลยเหรอนะคะ สังเกตดูนะคะที่ moonlet ด้านซ้ายด้านล่างนะคะ น้องไอติด moonlet นะคะ ที่เกี่ยวกับน้ำแครนเบอรี่นะคะ ก็จะบวก Inspire บวก1นะคะ Cranberry Carving นะคะ เป็น Alcoholic Punch Made with Juicy Cranberry and Freshly Sliced Orange นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ เป็นการติด moonlet แล้วเครื่องดื่มต่างๆของคุณ icemunmun เนี่ยล้วนแต่ติด moonlet หมดเลยนะคะ มันก็จะมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของซิมนะคะ แบบนี้นะคะ และนี่ก็น่าจะเป็นการ รีวิว mod ในส่วนของอาหารและก็น้ำนะคะ อย่างคร่าวๆกันแล้วนะ เรามาดูนะคะกันในส่วนของ mod นะคะ ผลผลิตพืชผักต่างๆกันบ้างดีกว่านะคะ วิธีในการซื้อนะคะเมล็ดต่างๆที่เราลงมานะคะ ต้นไม้ต่างๆนะคะ มี 2 วิธีนะคะ เท่าที่พี่กี้รู้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เราซื้อนะคะเมล็ดแพ็กเกจนะคะ ซึ่งเมล็ดแพ็กเกจตรงนี้ต้องลง mod เพิ่มนะคะเขาเรียกว่า Seed Package นะคะ Seed Package ตัวนี้สามารถซื้อได้นะคะในคอมพิวเตอร์ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะขึ้นเป็น Purchase Custom Seed and Ingredient แบบนี้นะคะ แล้วก็จะสามารถนะคะ สั่งซื้อเมล็ดต่างๆมาได้สำหรับ พืชผักของคุณ Icemunmun ค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้เข้าโหมดสร้างมาค่ะ แล้วเลือกมาที่ Appliance แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเครื่องใช้ในครัวต่างๆนะคะ เลือกที่จุด 3 จุดนี้เลยค่ะ ก็คืออื่นๆนะคะ แบบนี้ทางที่ดีนะคะ เปิดฟิลเตอร์ดีกว่าถ้าใครมี mod เยอะแบบเมื่อกี้นะคะ ให้เลือกที่ Custom Content ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเจอผักคุณ Icemunmun แล้วค่ะ ก็ถ้าเราลงบรอกโคลีมาแบบนี้ก็สามารถหยิบมานะคะ แล้วก็มาวางที่พื้นที่หรือวางที่กระถางก็ได้นะคะ นี่สมมติว่าปักกี้จะปลูกเจลาเปโน่ใช่ไหมปักกี้ก็วางในกระถางแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็พอกด gameplay เราก็ไปให้น้องปลูกนะคะ ตรงนี้หรือบริเวณที่เรานะคะ วางต้นไม้ไว้ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือการรีวิวผลงาน mod และ CC ต่างๆ จากคุณ Icemunmun ค่ะ ส่วนตัวแล้วนะคะปักกี้ชื่นชอบผลงานของคุณ Icemunmun มากอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าด้วยสไตล์การเล่นของปักกี้ด้วยนะคะ เธอเนี่ยเป็นครีเอเตอร์คนหนึ่งนะคะ ที่สร้างสรรค์ผลงานมาอย่างยาวนานและก็มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ สามารถติดตามและสนับสนุนคุณ Icemunmun ผ่านช่องทางต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวปักกี้เนี่ยจะใส่ลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างไว้ค่ะ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคะ สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เลย คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวปักกี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของปักกี้มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ